นี่จ้า เดี๋ยวปิวพามาเฮ็ดโรตีค่ะทุกคน อันนี้แบบแช่แข็งมาแล้วค่ะ แต่ขายโรตีบ้านเฮาล่ะเนี่ย นี่จ้ามันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะ ปิดมากับพลาสติก ใส่มาการีนลงไปกระทะแล้ว นี่น่ากินไหมคะทุกคนนี่จ้า เดี๋ยวมาโรยด้วยนมข้นหวานค่ะ นี่นมข้นหวานค่ะทุกคน ราดลงไปเลย บ่ทันใจ เทราดไปเลยค่ะทุกคน นี่อยากกินหวานๆ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายโรยข้างบนนิดนึงค่ะทุกคน อืมไม่ได้กินว่าค่ะ โรตี ไม่ม้วนนะคะนี่เดี๋ยวปิวตัดเอา ตัดชิม ชิมให้เบิ่งจะคำดู นี่จ้าปิวตัดชิมจะคำ โรตีร้อนๆค่ะทุกคน อืม กรอบ กรอบหวานหอมดีค่ะค่ะ อืมแซ่บแซ่บ ทุกคนให้ดูน้ำหิมะค่ะทุกคน หิมะละลายหยดลงมาเป็นน้ำแข็งเลยวะ ปอกปอกปอกเลยนะ ตอนนี้ปิวกำลังจะเดินไป เสียบปลั๊กอ่ารถแทรกเตอร์ไว้จ้ะเฮ็ดให้เครื่องมันอุ่นค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศตอนนี้มันหนาวเย็น ตอนนี้ลบลบสิบสามองศาได้จ้ะ เพราะว่าจะได้ใส่งานใช้งานรถแทรกเตอร์นี่เลยไปเสียบปลั๊กไว้สามีปิวเลิกงานมาแล้วก็ มานี่สตาร์ทเพื่อสตาร์ทง่าย เพราะว่าอยู่นี่อากาศเย็นต้องสตาร์ท warm up อิหยังก็เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กอุ่นปลั๊กไว้ให้มันอันนั้นค่ะ ให้เครื่องมันอุ่น ย่างแค่นี้ก็เมื่อยแล้วค่ะทุกคน ให้เบิ่งหิมะ ใส่ชุดกันหนาวชุดนี้เด้นะมันย่างยากเดินยาก ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนไปต้องไปเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแทรกเตอร์ไว้เพราะว่าเฮ็ดให้เครื่องมันร้อนค่ะ เครื่องมันร้อนเครื่องมันอุ่น หนาวเย็นในตอนเนี้ยให้มันสตาร์ทง่าย นี่ปลั๊กอยู่นี่ค่ะทุกคน ปลั๊กที่ทางพุ่น หนาวหนาวหนาวเย็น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  นี่จ้าปลั๊กที่ทางพุ่น อันนี้สามีเป็นผู้เฮ็ดใหม่ค่ะทุกคน นี่จ้าจะเอาหญ้าฟางนี่ไปให้ควายค่ะทุกคน ให้เบิ่งบรรยากาศ มีแดดออกแต่ว่า แต่ว่าหนาวเย็นขนาดค่ะ ตอนนี้ลบสิบสามองศาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยปากแข็งแล้ว หนาวหลาย ลบสิบสามองศาค่ะ แต่ว่ามีแดดแสงแดด นี่จ้ากำลังลากเอาก้อนหญ้าโอ้ย เอาก้อนหญ้าไปให้ควายค่ะทุกคน นี่จ้าประมาณนี้ค่ะ มือแข็งมือแข็งแล้วอื้อ ไปเบิ่งท้องฟ้า หั่นล่ะ หันไปเบิ่งอีก พระอาทิตย์ลงลงดินแล้วตกดินแล้ว ทุกคนนี่จ้าไปหาเบิ่งพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะทุกคน เห็นท้องฟ้าบ่ค่ะ ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวหันไปเบิ่ง หันพะหันไปเบิ่งพระจันทร์ พระจันทร์กำลังจะขึ้น อยู่ฝั่งทางพู้นเห็นบ่ค่ะ พระจันทร์กำลังสิขึ้น เดี๋ยวซูมเบิ่งให้ไกลๆ พู้นล่ะ งามบ่ค่ะ อือ พระจันทร์เต็มดวง ขึ้นมาแล้วพู้นล่ะ